ก็คล้ายๆกับเล่มที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับคำนามใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยเราจะยังไม่ผันช่องกันในห้องเรียน ก็เพราะว่านักเรียนจะต้องรู้จักคำกริยาก่อน ทีนี้หนังสือเล่มนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับคำกริยา ครูก็จะแนะนำคำกริยานะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ คำกริยามีอะไรบ้างอย่างเนี้ยในรูปแบบของคำสั่งใช้แบบไหนนะคะ คำกริยาที่เราใช้ขึ้นต้นคำถามด้วยคำกริยา að vera นะคะทั้งตรงนี้เราพอจะเข้าใจกันแล้วเนาะแต่มันจัดอยู่ในคำกริยานะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้คำกริยา að vera แล้วเราตามหลังนะคะแล้ว sorry แล้วเราจะใช้คำกริยาที่เป็นคำกริยามาขึ้นต้นประโยคคำถามอย่างไรนะคะทีนี้ในนี้จะมีกลุ่มคำกริยามี 3 กลุ่มคำเราจะใช้กลุ่มคำกริยาไอ้คำกริยาที่ยังอยู่ในช่องรากศัพท์เดิมอย่างไรนะคะซึ่งครูก็จะยกตัวอย่างก่อนตอนแรก คือพยายามให้รู้จักคำกริยาช่องรากศัพท์เดิมอะนะก็เหมือนกันคือถ้าเราเรียนเข้าใจว่าคำกริยาช่องรากศัพท์เดิมเป็นอย่างไร เราจะใช้เครื่องหมายตัวไหนนะคะที่บอกให้รู้ว่าเป็นช่องรากศัพท์เดิม แล้วทีนี้เราจะใช้คำกริยาช่องรากศัพท์เดิมได้แบบไหนบ้าง ตอนไหนบ้าง ก็จะเห็นว่าในเหตุการณ์ปัจจุบันไหมคะเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว เหตุการณ์ในอนาคต บุคคลที่หนึ่งคนเราคุณตามผันไปตามบุรุษสรรพนามนะคะ ก็จะยกตัวอย่างให้เข้าใจในการใช้คำเหล่านี้นะคะแล้วอย่างเหตุการณ์เนี่ยที่ผ่านมาแล้วนะคะเราจะใช้อย่างคำนี้อย่างคำว่า ætla ég ætlaði ก็คือฉันจะทำแต่ไม่ได้ทำมันใช้อย่างไร ครูก็จะอธิบายหมด และการใช้คำว่า að ใช้ได้กี่คำแบบไหนได้บ้างนะคะคำกริยาแท้นะเราก็รู้แล้วว่าคำกริยาเนี่ยจะไม่ผันช่องนะคะแต่คำกริยาเนี่ยคำกริยา að vera นะคะจะไม่ผันช่องนะคะจะเป็นคำในช่องรากศัพท์เดิม แต่คำน่ะจะไม่ผันรูปไปตามคำบุรุษสรรพนามเป็นอย่างไรนะคะเราก็มาเรียนกัน อย่างเนี้ย ég er að fara, þú er að fara, hann, hún, það er að fara แต่พอเมื่อมาเป็นคำกริยาแท้คำผันช่องได้เห็นไหมคะคำผันช่องคำกริยาแท้นะจำไว้ เพราะฉะนั้นจำไว้ลืมไปนี่ไม่ได้สอนนี่เนาะทำวิดีโอแนะนำ <laughs> คิดว่ายังอยู่ในห้องสอนอยู่คำก็จะผันช่องเห็นไหมคะผันไปตามคำบุรุษสรรพนาม แล้วผันแบบไหนล่ะ ในรูปของเอกพจน์พหูพจน์เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วอีก ครูก็จะแต่งประโยคให้เห็นนะคะให้เห็นแบบประโยค แล้วทีนี้เราก็มาเรียนรู้แล้วว่าความรู้สึกนะคะว่า เราใช้คำกริยารากศัพท์เดิมนะคะในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้กับสถานการณ์ไหนบ้าง เช่นขณะที่พูด ครูก็จะยกตัวอย่างให้ แล้วก็ในช่วงที่ขณะกำลัง ใน ที่กำลังกระทำอยู่ในช่วงนั้น แต่ไม่ได้เป็นกิจวัตรประจำวัน อย่างเช่นว่า Ég er að lesa ástasöguna นะฉันกำลังอ่านหนังสือนิยายแต่ไหมคือตอนนี้กำลังอ่านหนังสือนิยายอยู่ แต่ว่าไม่ได้อ่านตอนนี้ แต่คือในช่วงนี้กำลังอ่านอยู่ อาจจะตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ยุ่งอยู่ณตอนนั้น แต่ว่าในช่วงนี้ประมาณนี้นะคะ คือเราใช้อย่างไรล่ะ แล้วก็ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จริงๆ ขณะที่ทำกริยา ก็จะยกตัวอย่างนะคะ <coughs> ก็จะมีตัวอย่างให้เยอะนะคะ จะทำให้นักเรียนแบบเข้าใจนะคะ แล้วทีนี้แล้วคำกริยาแท้เนี่ยเราจะสังเกตได้ตกแบบไหนล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคำมันผัน แบบไหนนะคะ ในกรณีที่ sterk sagt เนี่ย ก็ veika sagt เนี่ยผันแบบไหนอีกนะคะ แล้วเนี่ยอย่างเนี้ยปัจจุบัน คือหล่อนกำลังหลับอยู่ช่วงนี้อย่างเงี้ยก็จะยกตัวอย่าง คือคนจะเข้าใจการใช้คำกริยาจริงๆแหละนะคะ แล้วก็คำกริยารูปแบบที่ 3 ก็คือคำกริยาช่วยคำกริยาช่วยคืออะไร ซึ่งมันมี2จำพวกใช่ไหมคะ พวกหนึ่งก็คือคำว่า ætla และอีกจำพวกหนึ่งก็คือ มือ skal เนี่ยเห็นไหมคะ mega muna skulu vilja แล้วมันจะใช้งานอย่างไรล่ะ นะครูก็จะสอนนะคะอันนี้คือแนะนำคำกริยา นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะคะครูจะแปลไว้ให้แล้วจะทำวิดีโอ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ครูจะเปิดให้นักเรียนเข้ามาเรียนพร้อมกับพวกน้องสุนะ อย่างคำกริยาแท้เหตุการณ์ปัจจุบัน นะคะ คำกริยาแท้เหตุการณ์ปัจจุบัน ก็มีบ้างที่ผิดเพราะว่าหน้าจอของครูเนี่ยมันไม่มี ไอ้คอมของครูไม่มีภาษาไทยนะคะคอมของครูเป็น ภาษาอังกฤษภาษาไอซ์แลนด์ แล้วก็เนี่ยถ้าเราใช้คำกริยาในกรณีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเห็นไหมคะเราใช้คำกริยา vera ตามหลังด้วยเครื่องหมายแล้วก็คำกริยา ก็จะยกตัวอย่างให้ดู เยอะอ่ะมันแล้วก็ใช้กับเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยเห็นไหมใช้ยังไงคำเหล่านี้จะเป็นตัวบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกันในทุกๆวัน เราใช้คำกริยาแบบไหน ทีนี้นะคะ ข้อหนูก็อย่างที่หนูเห็นนะ ทีนี้ อ๋อช่วงหลังตรงนี้ก็จะมีครูจะสอนจริงๆอ่ะครูต้องเอา เห็นไหมคะเอาคำกริยา แต่ทีนี้ครูยังทำงานอีกฝั่งหนึ่งไม่เสร็จเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดู คือแล้วครูก็จะสอนคำกริยาที่มีความพิเศษที่ว่าทุกๆบุรุษสรรพนามจะใช้เหมือนกัน แต่ว่าแล้วก็จะสอนนี่อาลังกับอาวันไตไหมคะเยอะแยะไปหมด นะคะ โอเคนะ ก็จะเนี่ยแบ่งให้เห็นว่าเราใช้คำบุรุษสรรพนามช่องไหน ทีนี้ในตรงนี้มันก็ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ที่ว่าหนังสือเล่มนี้มันแพง เพราะว่าเนื้อหามันเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเรียนคำกริยานะคะเหตุการณ์ปัจจุบันเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วคือแบบแยกเป็นคำเลยอะค่ะว่าเหตุการณ์ปัจจุบันนั้นเป็นแบบไหนล่ะ เราใช้เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วเป็นแบบไหน แล้วเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นล่ะ เป็นบอกลักษณะเหตุการณ์ว่ะ บอกให้แบบเหมือนกับคำคุณศัพท์อะค่ะ เนี่ยแล้วคำที่ลงท้ายเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วแบบเนี้ยจะใช้แบบไหนอะฉันเคยไปที่นั่นเห็นไหม แล้วคือครูก็จะเอาคำเนี่ยนะคะ ที่มันเยอะเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ให้หนูเห็นนะเพราะคำมันลงท้ายแต่ละตัวเนี่ยมันต้องแยกให้เห็นแล้วมันมีคำศัพท์เยอะนักเรียนก็จะเห็นคำศัพท์เยอะ ทีนี้ครู ก็จะเริ่มการผันช่องบุรุษสรรพนามคำรักศัพท์เดิม ผันตามบุรุษสรรพนามแบบไหน แล้วเหตุการณ์ปัจจุบันเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะคะแล้วก็สถานการณ์ที่ใช้เคยใช้ แล้วก็ยกตัวอย่าง นะคะเยอะเยอะมากนะคะ นักเรียนก็จะรู้จักคำศัพท์เยอะมาก แล้วก็นำไปใช้ถูกต้องอะค่ะนะจ๊ะน้องสุนะ ก็ราคา 15,000 นะคะเพราะว่าเนื้อหาเยอะ ซึ่งครูคิดว่าอย่างน้อยครูก็จะได้ค่าความรู้บ้างที่นั่งทำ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 นะ แต่ที่สำคัญ ครูคิดว่าถ้านักเรียนสนใจจริงๆ แล้วก็เข้ามาทบมาเรียนร่วมเรียนฟังการอธิบายหนังสือ พร้อมกับห้องน้องสุอะค่ะ ในเวลาของครูอะเพราะหนังสือเล่มนี้จะเริ่มวันที่ 20 เท่าไหร่นะที่ครูบอก 20 26 เดือนนี้นะคะก็จะเริ่มหนังสือคำกริยาแล้วนะ แล้วหลังจากนี้เราหลังปีใหม่เราก็จะผันช่องกันนะคะ